โอ้ ไปแล้วว้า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 ว โอ้โอ้ โอ้ ขาไปแล้ว ระวังหลุดระวังหลุด อันตรายนะครับ
มันไม่พลาดหรอกช่าง
สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ชาว Facebook นะครับ พี่เอไม่เคยเห็นรถแรงนะครับ ไม่เคยเห็น รถยกล้อนะ เคยเห็นแต่คนยกล้อ ยกล้อไปไหนพี่เอ
ไม่ขาย
ยกยกไปขาย อ่าตามนั้นแหละ
ที่บ้านผมไม่ได้ยกอย่างเงี้ย
ยกยังไง
มันยกเอาหัวไล่น้ำไปเลยอ่ะแล้วคว่ำหงายท้องไปอ่ะ
โอ้ยกทีสองล้อเลย <laughs> แบบนั้นพี่เอเห็นบ่อยนะครับ
อ่าแล้วเห็นบ่อย
เออแต่ว่าวันนี้จะมายกล้อเดียวนะครับ เพราะว่าแถวพิจิตรนั้นจะไม่ค่อยมีไอ้ยกแบบนี้บอกแบบนี้ธรรมดาไปใช่ไหม
ธรรมดา
แต่ว่าแบบธรรมดานี่แหละหาดูไม่มีนะครับ
แต่ที่บ้านไม่มีมันมีแต่มันหงายท้อง
<laughs> เออแบบนั้นครับ ก็อยู่ที่หันคาครับเคยมาแล้วแหละทีมนี้ อยู่แต่ว่ารถมากับช่างแดงนะครับ รถแรงนะครับทางนี้ ตอนย่ำนานี้วิ่งได้ไวมาก แล้วตอนแข่งก็ไวเหมือนกันนะ ตอนแข่งนี้ก็เห็นกันแล้วที่ไปแข่งกันนะครับก็มีเพื่อนๆทักมาหลายคนสนใจนะครับ หรือเพื่อนๆนี่นะมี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 เบอร์โทรด้วยนะเพื่อนๆ
ช่างหมดยังติ๊กเกอร์ครับ
ศูนย์แปดสี่ครับสองสองแปดสองหกสองศูนย์นะ
มีไหม แปะหน้ารถผม
นี่แหละที่เพื่อนๆอยากจะลองทำเครื่องสเต็ปนี้ได้นะครับลองโทรมาปรึกษาได้นะครับ
มาก็ได้
หรือจะยกมาก็ได้เนาะ
ใช่
เพราะว่าเห็นทางพี่แดงเขาบอกว่ามีอ่าไล่ทั้ง วัยรุ่นขับก็ได้นะครับคนแก่ขับก็ได้ประมาณนั้นแหละ
แก่ขับก็ดีวัยรุ่นขับก็ได้
อ่าเพราะว่ามีแรงตั้งแต่
อืม
อ่าตั้งแต่เดินขึ้นเทรลเลอร์เนาะ แรงไม่ตกนะครับ คันนี้ก็ ก็หักไปแล้วนะครับ แรงจัด ยังไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ยไปละ พี่สันมาเนี่ย อ้าวเดี๋ยวพี่ <laughs> เดี๋ยวพี่สันนะครับ
ร้อยครับตรงนี้
อ่าพี่แมนนะครับ นี่คนนี้พี่แมน อ่าคันนี้รถพี่แมนนะครับเคยเอาไปสนามทุ่งน้อยแล้วนะครับ คุยกับช่าง นี่ พี่แมนสวัสดีครับ ครับ นี่พี่แมนนะครับ <laughs> ทำไม ลูกตาเป็นแบบนั้น
เนี่ยพี่
กัปตัน <laughs> เอ้ยกัปตันแจ็ค <laughs> เอาตัวแรงมาทำงานนะครับวันนี้ เป็นเครื่องเป็นเครื่องเท่าไหร่พี่ร้อยสี่อ่าร้อยสี่สิบแต่ว่าใส่ถังแปดแรงเนาะ ครับ
รถจับนะ
อ่ารถย่ำนาแต่ว่าวันนี้จะมายกล้อโชว์ยกได้ไหมเนี่ย แบบนี้ยกได้ไหม
โค้งมันลั่นอยู่เนี่ย
โครงมันลั่นเหรอ โอเค
ถ้าโค้งไม่ลั่นยกให้ดูเลย
ฮะ
โค้งไม่ลั่นยกให้ดูเลย
อ๋อโอ้โครงมันลั่นนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวดูพี่สันเออเดี๋ยวดูพี่สันนะครับวันนี้ แล้วก็อันนี้ก็สยามอีกคันนะครับ อันนี้ก็พี่แดงป่ะเนี่ย ฮะ รถพี่แดงทำป่ะ อันนี้ก็ของพี่แดงด้วยนะครับ ก็สยามนะครับสยาม เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง แต่ว่าของพี่แมนนั้นโอ้น่าเสียดายครับโครงมันลั่นนะครับ เดี๋ยวเจ้าของรถ เราถามพี่สวัสดีครับชื่ออะไรเนี่ยสวัสดีครับ
พี่ทาครับ
พิธาอ่าพิธานะครับยกกับเขาได้ไหมเนี่ย
อันนี้เครื่องวิ่งบนถนนครับ
อ๋อ
ลงนามันอุบิเหตุ
อ๋อถ้าลงนาอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคเดี๋ยว ก็ อาจจะแค่ของพี่สันคันเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวลองพี่สันนะครับ เห็นว่ายก ยันกล่องเหมือนกันนะครับพี่สันเนี่ย กล่องรูปก็ยกได้นะครับ โว้ โว้ ไปแล้ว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 โอ้ย อย่าบอกคุณรุดช่อง นี่เป็นไงล่ะ พี่แมนยกไม่ไหวนะครับ พี่แมนโครงรั่น เอามาอีกแล้ว แวบ โอ้ โอ้รอบนี้ไม่ยก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูรอบใหม่ พี่แมนก็ยกเก่งนะแต่ว่าเสียดายแหละอันนี้โครงมันลั่นนะครับ เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> โอ้ ป่าไปแล้ว <laughs> เออพีเอ อ้าวรอบนี้แหละ เอาเลย <laughs> ระวังหลุดระวังหลุด <laughs> อันตรายนะครับ <laughs> ขนาดโครงไม่ดียังอยากยกนะพี่แมนเนี่ย โอ้แต่ว่ารถมันวิ่งดีจัดเลยนะครับ เป็นยังไง
เดี๋ยวกลับไปนะ
เดี๋ยวจะลอง
นี่ผมจะลองเลย
โอ้พรุ่งนี้จะลองยกเลย
ยกยกเลย
โอ้ตามนั้นนะเพื่อนๆ
เดี๋ยวได้ความ ถ้าผมไปหิ้วเครื่องไปซ่อมอะไรแสดงว่าพัง
<laughs> แต่ว่าไม่เอาลงคลิปไม่เอาคลิปลง
อายเขา
<laughs> อายเขา
โอ้ต้องต้องคนเลย
เออ
อย่าทำตามนะครับ
อ่าอ่า
แนะนำว่าอย่าทำตามเพราะว่าต้อง
อ่า อ่า เอามาอีกแล้ว อีสันนะครับ ยกมารอบนี้ รอบนี้ไม่ยกนะครับ โอ้โห โอ้ รอบนี้แหละ โอ้ไม่เอาไม่เอา ก็ได้ละสองร้อยห้าสิบบาทนะเพื่อนๆที่เขาทำกันอยู่นี่นะ แต่ว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับจะมาดูยกล้อมากกว่า สงสัยน่าจะพอแล้วมั้งนี่ แต่ถือว่าวิ่งไวมากๆเลยนะครับ อ่ ขออีกสักรอบนะครับ ไปแล้วว้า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 ว โอ้โอ้ โอ้ ไอ้ตายแต่โรบิน นี่สุดยอดนะครับผม พี่เอ พี่เออยากจะทำบ้างแล้วนี่ พี่เอบอกก็แน่นอนนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่เขาจะลองรถนะครับ ว่าใครจะไวกว่ากันนะเป่าตัวมาแล้ว โอ้น้ำบานมาเลย โอ้สูสีนะครับ โอ้พี่สันนะครับ อ่าพี่แมนนั้นสุดท้าย อ่ะขอต่อสักหน่อยนะครับ อ่ะลองมาดูรวมตัวกันนะครับวิ่งทั้งสี่คันแล้ว โอ้ มาอย่างกับฝูงฟอร์มูล่าวันเลยนะครับพลังสูบเดียวของ คูโบต้านี่เหลือเชื่อนะครับ <laughs> ว่าจะแรง แรงในขนาดนี้เลยนะครับ ถือว่าทำเครื่องมาได้โอเคเลยนะครับผม เพราะว่าทั้งแรงนะครับแล้วก็ทนด้วยเนาะ พี่สันนี่นำตลอดเลยนะครับ โอ้คันนี้บอกไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าวิ่งเหมือนกันนะนี่ แหมซุ่มนะครับซุ่มซุ่ม อ่ะ ลองอีกสักรอบนะครับสี่คันคันนี้ โอ้ ลองดูนะว่าใครจะแรงนะครับในรอบนี้ โอ้ยังเป็นพิสันนี่นะครับ โอ้ โว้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  พี่สันตามด้วย พี่ทอมนะครับแล้วก็ อ่าพี่แมนนะครับ แต่คันนี้ก็ไม่เต็มร้อยยังว่า โอ้ โว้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  โอ้เละหมดแล้วดิ ก็ไปไกลเลย ก็ย้ายวิ่งใหม่แล้วนะครับ โอ้พี่สันนี่แรง ตลอดการจริงๆนะครับ เป็นเครื่องร้อยห้านะครับเป็นอ่างของร้อยห้า แต่ว่ามันก็เป็นลูกร้อยแล้วเนาะ เนี่ยถ้าวิ่งในขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับในสเต็ปรถยำนาบ้านๆนะครับ โอ้เละหมดเลยดิ <laughs> โอ้ โอ้เละหมดแล้ว <laughs> แต่ละคนนะผมนึกว่าแต่จะไม่เละนะครับ นี่นะครับคันของพี่สันนะครับเมื่อกี้นี้ เข้าเบอร์หนึ่งนะครับ ถือว่าแรงกว่าเพื่อนเลยเพราะว่าผมมองจากสายตานี่คันนี้ นะครับแรงกว่าเขาอยู่แล้ว แล้วก็คันนี้นะครับ คันนี้พี่ชื่ออะไรเนี่ยพี่ ของคันนี้นะ เมื่อกี้อ่ะโอ้คันนี้นี่โอ้คันนี้นะครับที่เข้าเมื่อกี้เนี่ยพี่ชื่ออะไรนะ อ๋อพี่ทอมนะครับเข้าเบอร์สองเมื่อกี้นะครับ นี่นะก็แรงนะครับ แล้วก็คันของพี่แมนนะครับ คันของพี่แมนก็ช่วงนี้ก็โครงลั่นไปเยอะนะเลยไม่ค่อยเต็มร้อยนะครับ โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะผมทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะผม ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ปิดตรงนั้นนะ